สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ส้มเอาบรรยากาศยามเช้า เอ่อ ตอนประมาณ หกโมงยี่สิบ นะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ อันนี้คือการกลับเข้ามาทำงานครั้งที่สองเนาะ มาครั้งแรกมาตอนตีห้ายี่สิบ แล้วก็หกโมงสิบห้า ต้องกลับบ้านไปไปปลุกลูก แล้วก็ออกมาเจอบรรยากาศแบบนี้สวยๆ เลยนำมาฝากเพื่อนๆค่ะ แล้วก็นี่จ้ะเมนูที่แม่ส้มจะกินวันนี้นะคะ ปลาทูหอมค่ะ ปลาทูหอมทอดนะคะ แล้วก็มีผักต้มมี เอ่อ ฟักทองต้ม แล้วก็เก็บใบ มะรุมค่ะเพื่อนๆค่ะ มา เจียวใส่ไข่ค่ะ ใบมะรุมเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ความดันเบาหวาน แล้วก็ช่วย ในเรื่องของการระบายท้องได้ดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้แม่ส้มใช้ใบมะรุมเพื่อที่จะมาแทน ต้นชะอมนะคะ ได้เรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำมันหมูลงไป แล้วก็ใส่ใบมะรุมลงไปเลยค่ะ เจียวแบบง่ายๆเพื่อนๆ แต่เจียวหลายครั้งมันก็ยังไหม้อยู่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาจ้า เมนูถัดไปนะคะก็เป็นแกงป่าหมูค่ะ ใส่หน่อไม้ดองใส่หมูนิดหน่อยพอเป็น กระใสนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือพวงลงไป ตามด้วยใบยี่หร่าแล้วก็ใบกระเพราค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ หอมมากๆไปกินข้าวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้มีแกงป่าหมูค่ะ มีน้ำพริกแล้วก็มีปลาทูหอมทอดค่ะ มา เมนูมีแต่ของชอบกินน้ำพริกกะปิอีกแล้วค่ะ นี่ปลาทูหอมต้องบีบมะนาวแบบนี้นะคะ ของโปรด กินกับแกงป่า หอมมะนาวมากๆเลยค่ะ มาจ้ากินด้วยกัน มีวันนี้พิเศษมีฟักทองด้วยนะคะ ฟักทองเนื้อแน่นมาก เอามากินกับน้ำพริกกะปิ อันนี้เป็น ใบมะรุม ใบมะรุมทอด มะเขือพวงชอบมากค่ะ อืม อร่อย
จ้าสวัสดีเพื่อนๆจ้า
อืม หวาน อืม หืม ก้างเต็มเลย ใกล้จะวายแล้วค่ะ ขออภัยค่ะ แซ่บเผ็ด หวาน แซ่บ เผ็ด มะเขือพวง กราบขอบพระคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมแม่ส้มฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ